ทุกคนใครมีแฟนคลับจ่ายค่าสมาชิกหรือ Subscription เพื่อดูคอนเทนต์พิเศษบ้างรู้ไหมคะว่ารายได้นี้ต้องเสียภาษีนะ รายได้จากค่าสมาชิกแบ่งออกเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง รายได้จากธุรกิจหรือบริการ เช่น สอนคอร์สออนไลน์ หรือให้คำปรึกษาพิเศษ ถือเป็นเงินได้ประเภทที่ แปด มาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด หักค่าใช้จ่ายเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักจริงก็ได้ กรณีที่ สอง รายได้จากลิขสิทธิ์ของตนเอง เช่นเพลง e-book หรือคลิปที่เป็นผลงานของเรา ถือเป็นเงินได้ประเภทที่ สาม มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สาม หักค่าใช้จ่ายเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือหักจริง ภาษีหักหน้าที่จ่าย ถ้าใครจ่ายค่าสมาชิกให้เราเป็นบริษัทหรือแพลตฟอร์มในไทย เขาจะหักภาษีณที่จ่ายก่อนโอนเงินให้เรา โดยทั่วไปถ้าเป็นค่าบริการธุรกิจ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด หักภาษีณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นค่าลิขสิทธิ์ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สาม หักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ และอย่าลืมขอหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายไว้ใช้ตอนยื่นภาษีปลายปีด้วยนะคะ การยื่นภาษี รายได้จากค่าสมาชิกต้องยื่นภาษีเหมือนรายได้ทั่วไปค่ะ ครึ่งปียื่นภงดเก้าสี่ สิ้นปียื่นภงดเก้าศูนย์ แล้วถ้ารวมรายได้ทั้งหมดเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี อย่าลืมจดแวตด้วยนะคะ ทำคอนเทนต์พิเศษได้ทั้งความสุขและรายได้ และอย่าลืมวางแผนภาษีให้ถูกจะได้สบายใจทุกสิ้นปีค่ะ ติดตามบัญชีพิทักษ์กิจการไว้เลยจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับภาษี อี พี ถัดไป